มาแล้วมาแล้ว นี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ปลาหมานตัวแรก <laughs> นี่ครับไซส์เบ้อเร่อเลย <laughs> โอ้แจ๋วเลย ครับครับครับนี่สวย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 ๆเบ็ดนี่หมานมากเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เบ็ดนี่หมาน นี่ โอ้ดูตัว โอ้ สวยมากสวยมากหมาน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  โอ้ สายสวยเลย โอ้ โอ้ หลุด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  โอ้หลุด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 เอามัน <laughs> เอาไว้ก่อน สวยสวยสวย อ้าวอืม อืม โอ้ปลาหมอปลาหมอ <laughs> ปลาหมอ เอาแล้ว จบแล้วครับ ไอ้ <laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก
ปลาช่อนขึ้นตั้งสามตัวไม่ยอมกินเลย
ฝั่งนู้นลากแล้วฝั่งนู้นลาก ฝั่งนู้นลากตัวโตแล้ว
มันอยู่กลางเยอะ
เอาละโอ้หลุด หลุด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  นั่นแหละได้แล้วไซส์ใหญ่อยู่ มาแล้ว ตัวไม่โตครับตัวนี้ พลาดพลาด มาแล้ว หลุดหลุดหลุด พลาดพลาด มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้ ไซแร่ไซแร่ นี่ รออยู่นาน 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 รออยู่นาน
รอมานาน
รอมานานรอมานาน นี่ โอ้ไซส์ดู โอ้ โอเคครับโอ้ มาอีกแล้ว <laughs> ลอยละล่อง ไซส์เล็กไซส์เล็ก นี่พลาดพลาด อ๋อ ไซส์แร่ไซส์แร่ โอ้พลาดพลาด
สวยมาก
อืม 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 ปลาทู
โอ้โห
ปลาทูปลาทู เอาล่วงแล้ว ปลาทูครับปลาทู ไซส์แร่ไซส์แร่
ครับผ้าเขาเลย แต่สายนี้ผาหลังกำลังกินนะ
โอ้โดนแล้วโดน <laughs> ไซส์กำลังแล่ อืม
มันซ่อนอยู่
<laughs> มาอีกแล้ว
นึกว่าตัวใหญ่
ไซส์แร่ไซส์แร่ขันงอเลย มาแล้วปลาทูอีกแล้ว ปลาทูปลาทู
โอ้ตายตายตาย
ตัวใหญ่วัดไม่ติดเอาทีละสองพอแล้วคุ้มแล้ว
แต่พลาดตัวใหญ่มันก็โดนตัวเล็กเลยนะ
มาแล้ว <laughs> ไซส์แรกไซส์แรกอีกแล้วครับ
ก็ได้ก็ต้องไปกินนะ
ไซส์แรกไซส์แรก
เป็นสายเล็กทั้งนั้นเลย
งานโอ้ลอยมานี่แล้ว
แตกหมด
ลอยมานี่แล้ว <laughs> เออไซส์นี้ โอ้ไซส์สวยแล้วไซส์สวย
นั่งเงียบๆหลายตัวแล้วนะ
ครับ
นั่งเงียบๆได้หลายตัวแล้วนะ
ไซส์สวยไซส์สวย นี่ <laughs> นั่งอยู่คนเดียวครับนั่งอยู่คนเดียว แต่งัดมาที่ไซส์ใหญ่ๆ โอ้นี่มาแล้วมาแล้ว รอมานานไซส์นี้ ไซส์นี้รอมานาน นี่ ไซส์ใหญ่ไซส์ นี่โอ้ โลกว่าโลกว่า
ตาโดนใช่ไหมเนี่ย
มาแล้ว ปลาทูปลาทู ปลาทูอีกแล้ว อืม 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 มาแล้ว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  อืม มาแล้ว
เอ้ยขาดได้ไหม ขาด
<laughs> มาแล้ว โอ้ไซส์สวยมาก
ไปยืมไปเด้อ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ดู
30 10เฮ็ดนั่นจองเอาเด้อ
ดูไซส์ดูไซส์ ใหญ่มาก อืม ปลาทูปลาทู <laughs> ปลาทู ไม่ใช่ปลานิลปลาทู นี่ครับ เบ็ดขาดเบ็ดขาดนี่ลอยมานี่แล้ว ได้หรือเปล่า อ้าวได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นะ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 วางวางหยิบสายหยิบสายเร็ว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 หยิบสาย ได้ไหมหยิบสาย เออ โอเคโอเค
ได้แล้ว <laughs> โอ้ย
ขอบคุณครับ
<laughs> โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ได้คืน ที่มันหลุดใช่ไหม ใช่ขาดไหม
เออ กี้งัดไปขาดแล้วนี่ลอยมาหา
ขอบคุณครับโอ้โหกลับมาหาเจ้าของ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs>
เอ๊ะ
มาแล้ว <laughs> นี่ โอ้ลอยแล้วริ้วเลย อืม อืมลอยแล้วล่อง มาแล้ว <laughs> ไซแรกไซแรก นั่นโอ้
จีนว่ะ
ปลาอะไรครับนี่
จีนกระโต้
ปลาจีน
จีน
<laughs>
มันเกี่ยวคางมานะ มีด้วยปลายาว
นี่โอ้ แล้ว
เล็ก
อืม ใส่แร่ใส่แร่ใส่แร่ อ่า ปลาบินปลาบิน